สวัสดีครับพบกับผมช่องสตีนะครับ วันนี้เราจะพามาไล่เวฟร้อยสิบไอนะครับ นี่ครับเจ้าคันนี้นะครับ เป็นลูก ห้าเจ็ดชักห้านะครับ ลิ้นสามสิบนะครับ
งานหยาบงานหยาบ
ไล่ระยะทางประมาณห้าร้อยเมตรนะครับหกร้อยเมตร ไล่ สั้นๆดูค่าน้ำมันไปก่อนครับเดี๋ยวจะไปไล่ทางยาวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าสุดๆเราจะได้กี่จีนะครับ อันนี้ไล่แค่ทางสั้นๆดูก่อนนะครับแค่ ไล่ดูค่า เอ เอฟ ก่อนนะครับ สเตอร์ก็จะเป็นสิบห้า ยี่สิบสี่นะครับ นี่ครับสภาพรถก็เกลือนะฮะ <laughs> เคยลากไปลุยดินทรายอะไรในเวลาไง นี่ครับอันนี้ทำการกำลังอัดข้อมูลเข้านะครับ สภาพรถก็ประมาณนี้ครับ อัดเสร็จแล้วครับ นี่นะครับเราจะใช้โปรแกรมนี้นะครับจับ G นะครับ เพื่อดูค่าน้ำมันดูค่า AFR ด้วยนะครับว่าน้ำมันหนาน้ำมันบางนะครับ พอเรามีไดโน่ครับนี่ครับอุปกรณ์นะครับเชื่อมต่อกับตัวนี้นะครับ ข้างบนจะเป็น จี พี เอส ข้างล่างจะเป็นรอกครับแล้วเราจะ บันทึกหน้าจอไว้นะครับ นี่ครับ ติดเครื่องเลยบิว ติดเครื่องไหม แล้วเราจะเอามือถือไว้ใต้เบาะนะครับ ไป เดี๋ยวเราจะไปวิ่งดูนะครับระยะทาง สั้นๆนะครับดูค่าน้ำมันก่อนนะครับ เราจะไปวิ่งเราเดี๋ยวจะไปวิ่งทางยาว มาแล้วครับ มาดูกันครับว่า น้ำมันหนาหรือน้ำมันบางครับ ว่าจะได้กี่จีนะครับ เสียงปรับลมเลย จากไหนดีกว่าบ่
จอดออกบ่ได้
จอดออกไปนะมันวูบลงอ่ะ ไปเปิดเปิดบอล โอ้ต่อสามเปลี่ยนทอง ได้ซ้ำเก่า นี่นะครับ ได้ร้อย ร้อยสี่สิบสอง จี นะครับ ในระยะทางสั้นๆนะครับ เราจะมาดูกันว่าน้ำมันหนาหรือบางนะครับ จะจอดอไปไหนวะเนาะ ที่เราบันทึกหน้าจอไว้นะครับ ไหนวะ นี่นะครับ
อืมต่อไป
ดูตรงนี้นะครับน้ำมันหนาหรือบางนะครับดูดู นี่ครับดูค่า เอ็น ครับให้มันอยู่ประมาณ สิบสองจุดห้า นะครับ หรือว่า สิบเอ็ด ดูรอบท้ายนะครับ อันนี้รอบเครื่อง อันนี้ จี พี เอส นะครับ อันนี้น้ำมันจะบางครับ สิบสาม สิบสอง จะบางนะครับ ให้มันอยู่ สิบสอง
รถเยอะ รอบนี้
นี่จะเป็นการอัดข้อมูลในรอบที่สองนะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นรันที่สองในการแมปนะครับ ไปเทก่อนนะครับ นะครับ มาดูกันว่าจะได้กี่จีครับ คือวะออกไหนวะ
ได้
ออกสับเศร้าหรือเปล่า นี่ครับ ออกสวยครับ ทายไปเลย ซับรวมแล้ว นี่ได้ร้อยสี่สิบเอ็ดจีนะครับ น้ำ นี่นะครับ ท้ายท้ายเกียร์สี่ยังบางอยู่ครับ อยู่สิบสามครับ ให้ค่าเอฟมันอยู่ประมาณสิบสองครับ สิบสองจุดห้า อันนี้ยังบางครับ เราจะทำการแมปท้ายครับ เพิ่มน้ำมันท้ายไปอีกสัก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเป็นรอบที่สามในการแมปนะครับ ไปครับ มาแล้วครับ รอบที่สามครับ มาดูจะได้กี่จีครับ ได้ปะ
ได้ ดีดีดี
ไป ร้อยสี่สิบสามจีนะครับ เดี๋ยวทางสั้นๆเพิ่มขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวมาดูค่าน้ำมันครับว่าได้ไหมครับ นี่ครับ ร้อยสี่สิบสาม รอบเครื่องรอบเครื่องก็ตามมันจำผิดเลยนี่ นี่นะครับน้ำมันยังบางอยู่นะครับสิบสามนะครับ เดี๋ยวเราจะอัดน้ำมันเข้าไปอีกสักสามเปอร์เซ็นต์ดูนะครับ นี่จะเป็นรอบที่สี่ในการแมปนะครับ เดี๋ยวไปเทกันครับลองเบิร์ลองเบิร์ตัดรอไปเลย ไปเทครับเพราะเราไม่มีไดโน่นะครับ นะครับรอบที่สี่ในการแมปครับเป็นไง มันตัดเราหรือเปล่า
ตัดปืนกลเลย
ดีกว่า
ไก่เคียงไก่เคียงว่ะ ต้องเบิ้งโลบอ่ะ
เอาจีเบตลน เดือนร้อยสี่สิบ ลดลายบ่
หวายทางไกล สวนสวนสิบล้อตลอดเลย อืม
นี่ครับ จี พี เอส เหลือร้อยสี่สิบ
เฮ้ย เธอหลอก
เดี๋ยวเบิ่งค่าน้ำมันก่อน จี พี เอส ไม่ ไม่ จี พี เอส เราไม่ต้องดูอะไรมากนะครับ เราต้องดูค่าน้ำมันให้มันเหมาะสมนะครับ เดี๋ยว จี พี เอส เราจะไปไล่ทาง ยาวๆอีกนะครับ จะเป็นรอบที่ห้าในการแมวนะครับ ไป รอบนี้น่าจะได้นะครับ มาแล้วครับ มาดูกันครับว่าจะได้กี่จีครับ เอ้ยว่า ค่าน้ำมันจะได้อะไร เพราะว่า จี พี เอส เดี๋ยวจะไปจับทางยาวอีกรอบหนึ่งครับ ป้าบอก เสียงโคตรดังอ่ะหัวนี่ ขาไปอ่ะ ร้อยสี่สิบห้า จี นะครับ ระยะทางสั้นๆครับ เดี๋ยวมาดูค่าน้ำมันครับ
กินแค่นี้มาต้องขึ้นสเตอร์หลังอีกขั้นหนึ่ง
นี่ครับ บอกหูว่ะอบิวตัวหนักกูเยอะ
แต่ขาไปอ่ะ เต็มโลพอดีเลย
เดี๋ยวมาดูค่าน้ำมันกันนะครับ เอ๊ะคือผมพีกว่า ค่าน้ำมันกันนะครับ ค่า AFR นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ จี พี เอส อันนี้รอบนะครับ อันนี้อัตราคันเร่งครับ เดี๋ยวครับ น้ำมันยัง ยังจะบางอยู่นะครับ จะลงมา สิบสามจุดศูนย์ นะครับ เกือบจะสิบสอง รอเก้าพันสามขึ้นเดี๋ยวเราจะอัดน้ำมันเข้าไปอีกนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นแมป ครั้งที่หกนะครับ เดี๋ยวไปหมอบ ดูค่าน้ำมันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ทางยาวๆนะครับ หมอบรอบนี้เสร็จแล้วครับ ไปจับ G ดูครับว่าจะได้กี่ G นะครับ อันนี้ แค่ดูค่าน้ำมันคร่าวๆก่อนนะครับ มาดูกันครับ มาดูค่าน้ำมันรอบนี้กันนะครับ จะได้ ร้อยสี่สิบเจ็ด G นะครับ ขึ้นมานะครับ จี พี เอส ก็ขึ้นนะครับ แต่ทางมันสั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูค่าน้ำมันกันนะครับ นี่นะครับ น่าจะได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับสิบสอง สิบสองเออสิบสองลงแล้ว แต่ยังอยู่สิบสามน้ำมันยังบางอยู่ครับเนี่ย
ขึ้นมาลงวะ
ยังบางอยู่ หัวฉีดมันไปบ่อยวะอัด จนจำไม่หรอก อันนี้น่าจะได้นะครับ
หัวฉีดเล็ก
หัวฉีดน่าจะเล็กครับมันแมปน้ำมันไม่ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะไปไล่ทางยาวๆจับ G ให้ดูนะครับว่าจะได้กี่ G นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ